สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ผมก็จะพามา ชมการเติมลมยางครับลมยางรถกระบะตู้ทึบนะครับ รถกระบะตู้ทึบขนสินค้านะครับ เติมลมยางที่ผมเติมนะครับอันนี้ ในกรณีส่วนตัวนะครับที่ผมเติมนะครับแต่ ท่านผู้ชมบางท่านก็อาจจะเติมไม่เหมือนผมก็ได้นะครับแต่ผมเติมประมาณนี้นะครับไปชมครับ นี่ครับ ล้อหน้านะครับล้อหน้าผมจะเติม อยู่ที่50นะครับล้อหน้าผมเติมลมที่50ปอนด์นะครับ ขอบก็เป็นขอบ15นะครับ215นี่ครับ215/70 R15 นะครับขอบ15หน้าผมจะเติม50เราไปดูหลังกันครับ นี่ครับล้อหลังผม จะเติม55นะครับเพราะว่าเป็นข้างหลังมันจะบรรทุกนะครับ ยางนี้ก็ยางเป็นยาง Bridgestone นะครับยาง Bridgestone ขอบ15ปียางก็ สัปดาห์ที่6ปี21นะครับ Isuzu D-Max นะครับเครื่อง 3,000 นะครับตัวนี้ เครื่อง 3,000 เติมลมยางอันนี้ส่วนตัวผมเติมนะครับ ผมเติมที่55ข้างหลังแต่บางคนเขาแนะนำให้เติม60ไปเลยนะครับแต่ผม60มันเยอะไปนะครับ60มันเยอะไป ขนสินค้านี่ครับเป็นกระบะตู้ทึบ นี่นะครับเครื่อง 3,000 นะครับ นี่ 3.0 นะครับตัวนี้ แรงมากครับตัวนี้ เหยียบพุ่งดีนะครับตัวนี้เหยียบพุ่ง พุ่งปื๊ดพุ่งปื๊ดเลยเหยียบเป็นมานะครับตัวนี้ ขับสนุกนะครับเครื่อง 3,000 แต่ว่ามัน ถ้าขับไม่เกิน 100ประหยัดนะครับแต่ถ้า100ขึ้นนะครับ120 110 120นี่ก็ กินน้ำมันพอสมควรนะครับ103 104นี่ก็กินนะครับ ถ้าประมาณ90 190 100เนี่ยประหยัดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ยาง Bridgestone นะครับหน้าหลังเท่ากันนะครับขอบ15ก็จะเติมลมยาง ข้างหน้า50ข้างหลัง55นะครับ ไปดูฝั่งโน้นกันครับ ฝั่งนี้ก็ เติมเท่ากันนะครับทั้งสองฝั่ง <laughs> ต้องเติมให้เท่ากันนะครับถ้าเติมไม่เท่ากันมันจะรถมันจะเป๋นะครับ เหมือนไอ้คันมาสด้าของผมนะครับที่ผมเติมน่ะ ตอนแรก ผมไปเติม ฝั่งไหนฝั่งนั้น ฝั่งซ้ายเติมฝั่งขวาไม่ได้เติมนะครับ ลองขับดูว่ารถมันจะเป๋ๆนะครับมันจะเอียงโยกเยกโยกเยกนะครับเวลาตกหลุมนะครับ ต้องเติมให้เท่ากันนะครับ เป็นยางบิสโตน เติมลมยางที่50แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับไม่แตกนะครับ ไอตอนแรกผมคิดว่ามันจะแตกมันจะแน่นกันหรือเปล่า ไม่รู้นะครับว่ามันเติมสูงสุดได้เท่าไหร่ แต่ เติมหน้า50หลัง55นี่ครับ การเติมลมยางนะครับมาแนะนำ เผื่อที่ใครที่เติมลมยาง เติมแล้วกลัวมันมีปัญหาหรือว่ามันแตกนะครับมันไม่แตกนะครับ เติม55ข้างหลังไม่แตกนะครับ บางคนเขาก็เติม45นะครับ แต่นี้ผมบรรทุกขนาดผมไม่ได้บรรทุกหนักนะครับบรรทุกอยู่ที่ เต็มที่เลยนะครับตัน กว่าๆตันนิดๆนะครับ โดยเฉลี่ยประมาณตันนิดๆแต่ถ้า บรรทุกน้อยๆบรรทุกประมาณ300-400โลเนี่ยมันจะ กระเด้งกระเด้งหน่อยนะครับแต่ถ้า ประมาณตันขึ้นมันจะนิ่มนิ่งเลยนะครับรถมันจะนิ่งเลย วิ่งนิ่ง แต่ถ้ารถเปล่ามันจะกระโดดครับ กระโดดกระด้งกระด้งกระด้งเลย นี่นะครับ รถปี 2021 นะครับรถตัวนี้ Isuzu ปี 2021 นะครับ20หรือ21ผมไม่แน่ใจนะครับแต่ ยางล้อมันเขียนว่าปี 2021 น่าจะ ปี 2021 นะครับเครื่อง 3,000 ไปดูข้างในกันครับ นี่ครับรถก็จะรกๆหน่อยนะครับเดี๋ยวลอง ไขกุญแจดูก่อนนะครับ นี่นะครับ เลขไมล์วิ่งไป 58,069 กิโลนะครับ น้ำมันเหลือ3 ขีด รถคันนี้ วิ่งผมเคยวิ่ง สูงสุด120ครับ125 130แค่นั้น GPS ร้องแล้วครับ เกิน120 GPS จะร้อง ว่าคันนี้ติด GPS นะครับ ควบคุมความเร็วไว้ที่120นะครับห้ามเกินถ้าเกินมันจะดังติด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 นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ถ้า เผื่อ จะมีความรู้ครับ เผื่อท่านใดที่ ยังไม่รู้ว่าจะเติมประมาณไหน ก็เติม50 55ข้างหลังครับ ประมาณนี้แหละครับ บรรทุกตันหนึ่งก็สบายๆนะครับ ไม่เป็นไร คลิปนี้ก็ฝากติดตามชมด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ